สัตว์โลกที่ไหลลงไปสู่นรกนี้ถ้าว่าเรามีญาณหยั่งทราบเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีใครกล้าทำบาปทำกรรมกันเลย เพราะไหลลงไปตลอดเวลาไหลลงไปตลอดเวลา ทั้งทั้งที่กิเลสมันปฏิเสธว่านรกไม่มีนั่นแหละแต่กิเลสมันไม่ไปตกนรกด้วย เราผู้หลงกลมายาหลอกลวงของมันต่างหาก ทำตามมันแล้วก็ไปตกนรกตกนรกลังไหลไป ตลอดเวลาไม่มีว่าค่ำว่าคืนไม่มีว่าปีว่าเดือนเหมือนสมมุติเรานิยมกัน ว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็ปีชวดฉลูขานโถฐานถอไปนี่พวกเรามีการนับสมมุติแต่สัตว์นรกนั้นไม่มีสมมุติเหล่านี้เข้าไปเจือปนเลย ไหลลงตลอดเวลา มีแต่ไหลลงไปเพื่อเสวยกองทุกข์